เอ็นดูน้องเกลเตะโดนเข่าโค้ชเชยกมือไหว้ขอโทษลีลาเทควันโดใช้ได้เลยมีอะไรที่เจ๊เกลทำไม่ได้บ้างเห็นตัวแค่นี้และอายุแค่2 ขวบกว่าแต่คุยรู้เรื่องทำอะไรรู้เรื่องไปหมดจริงๆลูกสาวแม่ชมน้องก็คือเก่งมากๆแถมจะรันทุกวงการแล้วล่าสุดค่ะไปรันวงการกีฬาเมื่อน้องเกลตามไปที่รายการสามแซ่บกับแม่ชมและแขกรับเชิญในรายการเป็นพี่เทนนิสและโค้ชเชโค้ชเทควันโดทีมชาติไทยน้องเกลได้มีโอกาสเรียนรู้เป็นนักกีฬาและบอกเลยค่ะว่าลีลาท่าทางใช้ได้เลยค่ะน้องเกลท่าทางคล่องแคล่วมั่นใจมากท่าสวยฉายแววทีมชาติแต่เด็กแล้วดูเหมือนว่าโค้ชเชจะโดนตกและจะดูเอ็นดูน้องเกลไม่น้อยงานนี้น้องเกลได้มีโอกาสโชว์เตะอีกด้วยค่ะแต่เตะผิดเป้าไปนิดนึงไปโดนเข่าโค้ชเช น้องก็รีบยกมือไหว้เลยด้านแฟนๆเห็นแล้วก็เข้ามาแซวกันใหญ่เลยว่าเตะหมดไม่สนโค้ชใครเอ็นดูความตั้งการ์ดของเจ๊ก่อนเตะมาก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ